อย่างแรกนะคะต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็บัญชีผู้ใช้ค่ะ กดที่ Smart Switch นะคะของทั้งสองเครื่องนะคะ อา พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็กดยินยอมค่ะของทั้งสองเครื่อง แล้วก็อนุญาตทั้งหมดเลยค่ะ ตัวส่งข้อมูลนะคะ ก็ให้กดส่งข้อมูล ตัวรับข้อมูลก็กดรับข้อมูลนะคะ แล้วก็กดกันแบบไร้สายค่ะ ทีนี้เขาจะเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ ค้นหาตัวอุปกรณ์ค่ะ ตรงนี้ก็รอสักครู่นะคะ อาพอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เขาก็จะให้เลือกข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการจะย้ายไปที่เครื่องใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทร การตั้งค่า รูปภาพ วิดีโอนะคะ พอกดเลือกแล้วเนี่ยก็กดส่งได้เลย แล้วก็รอนะคะ เครื่องเก่าคัดลอกข้อมูลไปที่เครื่องใหม่ค่ะ ให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นว่าคัดลอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็กด ไปที่หน้าจอหลักค่ะ แล้วก็ไปเช็คข้อมูลกันค่ะ ที่เราย้ายมาที่เครื่องใหม่เนี่ยว่าข้อมูลเข้ามาครบหรือเปล่านะคะ ที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นตัวรูปภาพหรือว่าวิดีโอนะคะ เช็คไปพร้อมกับตัวของเครื่องเก่าของคุณลูกค้าก็ได้ค่ะ ลองเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะว่า ตัวรูปภาพนะคะ มีตรงไหนขาดหายหรือเปล่านะคะ การย้ายข้อมูลนะคะ ตรงนี้จะเป็นย้ายข้อมูลแบบไร้สายนะคะ ซึ่ง Smart Switch เนี่ยเขาจะมีการย้ายข้อมูลนะคะ หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไร้สาย การย้ายแบบผ่าน Micro เอส ดี Card นะคะ หรือว่าย้ายผ่านตัวสาย โอ ที จี ก็จะทำให้ข้อมูลนะคะ ย้ายได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการย้ายผ่านตัว พี ซี หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะได้ข้อมูลมาอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ